สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ อ่ะปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ อ่ะตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ ยู โฟร์ Panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook อ่ะโทษทีนะครับ ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok นะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีนะครับ TikTok เพิ่มยอดวิวนะครับ TikTok วิดีโอยอดวิวนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาเลือกเป็น TikTok เพิ่มยอดวิวนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกสุดที่เลือกอยู่เลยนะครับ อ่านและอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้กันด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอนะครับ ที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ยอด วิวก็มีอยู่หนึ่งคนนะครับ ก็ให้คลิกเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยยอดวิวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก หนึ่งพัน วิวให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งแก่แอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงกำลังดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบาย ในเว็บไซต์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้แบบนี้เลยนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ นี่นะครับ เอามาดูที่ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ นี่นะครับออเดอร์นะครับ การชำระเงินนะครับ ก็หัวข้อนะครับ ก็จะมีขอเติมยอดเงินนะครับ ขอยกเลิกนะครับ ขอเร่งความเร็วนะครับ ก็จะมีแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดวิวเริ่มทยอยขึ้นบ้างยังนะครับ อ่ะผมกด refresh นะครับ อ่ะตอนนี้ยอดวิวยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดวิวขึ้นครบเลยนะครับ แล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจจะเพิ่มยอดวิวนะครับ คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ และแถมให้เยอะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ